สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Lucky neko นะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะจะไป bet ที่ 40 นะ แล้วก็ซื้อ future ไป 3,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนฟรีไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ วันนี้นะคะเราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 10 รอบนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ได้มา 32 บาทนะคะ รอบแรกแล้วก็ได้มาอีก 4 บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคนได้ไป 144 บาทนั่นเองนะคะ แล้วตัวแมวนำโชคของเรานะคะ มาทำให้ตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณ 6 แล้วนะทุกคน แล้วก็คูณ 8 นะคะ ได้มา 48 บาทนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ได้มาอีก 32 บาท ได้มาอีก 192 บาทค่ะ แล้วก็มาอีก 320 มาอีกไหม มาอีก 240 นะคะ ไหลรัวๆเลยนะคะ รอบนี้นะ ได้มาอีก 920 บาทนะคะ โอ้โห ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ รอบเมื่อกี้นะคะ ไหลรัวๆเลยนะทุกคน เราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ 1,300 1,400 แล้วนะคะ 1,500 1,600 1,700 2,000 ไหม โอ้ เกือบ 2,000 นะคะ ได้มา 1,912 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 3 รอบนะคะ กับตัวคูณคูณ 12 นะคะ ได้มาอีก 624 บาทนะ แล้วก็มาอีก 480 ค่ะ แตกไปอีก 960 ค่ะทุกคน เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 700 800 900 1,000 แล้วนะ 1,100 1,200 1,300 ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลเป็นเงินรางวัลเมกะแล้วนะคะ 1,700 1,800 แล้วค่ะทุกคน 1,900 เราได้มา 2,064 บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีก 2 รอบสุดท้ายนะคะ เหลืออีก 1 รอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวคูณคูณ 14 นะคะ ได้มาอีก 112 บาท แล้วก็ได้มาอีก 84 บาทค่ะ ได้มาอีก 140 นะคะ วายมานะทุกคน ได้ไป 840 บาท ไหลยาวเลยนะ รอบนี้นะ ได้เงินเป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกนะคะทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ วันนี้นะคะ เราลงรอบนี้นะ เราลงทุนไป 3,000 เนาะ เราได้หมุน 10 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 5,332 บาท ก็คือกำไรประมาณ 2,300 นะทุกคนค่ะ โอเค ถือว่าดีเลยแหละ ไปกันต่อเลยนะคะ รอบที่ 2 นะคะ อาซ้อจะไปเบ็ดที่ 20 เนาะ มารอลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะ เราจะได้หมุนฟรีไปทั้งหมดกี่รอบนะ ตอนนี้นะคะ scatter ของเรานะคะมา 3 ตัวแล้วนะทุกคน เหลืออีก 1 ตัวค่ะ มาแล้วนะคะ ครบ 4 ตัวนะคะ ได้หมุนไปทั้งหมด 10 รอบเท่าเดิมเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะจะแตกดีเหมือนรอบที่แล้วไหมนะคะ ทุกคนเรามารอลุ้นกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณคูณ2นะคะ เหลือหมุนอีก 8 รอบ ตัวคูณเพิ่มมาเป็นอีก 1 นะคะ เป็นคูณ 4 คูณ 6 แล้วนะคะทุกคน เหลืออีก 6 รอบนะคะ ซูชิมาค่ะ ได้ไป 240 บาทนะจ๊ะ พัดมาค่ะ ได้ไป 320 บาท ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเราคูณ 10 แล้วนะคะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 400 500 ได้ไป 560 บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีก 5 รอบนะคะ ได้ไปอีก 384 บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 32 บาท ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 300 400 ได้ไป 416 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 4 รอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณคูณ 20 อ่ะทุกคน คูณ 22 นะคะ ได้อีกเท่าไหร่ ได้อีก 208 บาท เหลืออีก 2 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 112 บาทค่ะ เหลืออีก 1 รอบสุดท้ายนะคะ โอ้โห มาแต่ตัวคูณนะคะ ตัวคูณของเราปาไปคูณ 32 แล้วทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่แตกเลยนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะทุกคน ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย